เนี่ยปุ๊ บ่ได้ถ่ายคลิป
อืม
ถ่ายมาแหน่ที่หลังเฮ็ดกิจกรรมนึง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กิจกรรมครอบครัว <laughs>
ครอบครัวตัดต้นไม้
ก็คือ ตัดกิ่งมะม่วง ถ้าตัดต้นก็คือต้องโค่นต้นแม่นบ่ <laughs> คือทำความสะอาดรอบๆบ้าน ในรอบหนึ่งปี ปีนี้มะม่วงบ่ค่อยติดลูก เลยต้องตัด
อย่านั่งเด้ออย่านั่ง
อย่านางอะงามคักพู้นล่ะ โอ้ยพู้นน่ะ เด้อไผอยู่ใกล้บ้านใดอยู่ใกล้บ้าน มาเอาเด้อ ดีกว่าไปซื้อเขาพุ่นเด้ นี่นะยังงามเลยจ้า
เห็นแป้งไหม
อืม
เห็นแป้งไหม
ใบใหญ่ๆ ปั๊บ
เห็นแป้งผัด
ไม่เห็นนี่ไงลูกอยู่ข้างกะละมังไง ไงเห็นไหม ตัดต้นเนาะจ้ะตัดต้นตัดไอ้ ที่นี่มันก็จะเหลือต่อเหลือเครือมันเนี่ยก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่คือเก่าเพราะว่า ตัดทุกปีถ้ามันขึ้นหลาย อันนี้ต้นหยังฮะสลิมปิงบ่ เนี่ย แม่นต้นสลิมปิงบ่ สลิมปิงใหญ่แล้ว อันนี้ ต้นมะม่วงเบาจ้าบ้านหลัง บ่มีพื้นที่ดอกแต่ก็อยากปลูก อันนี้มา มะม่วง อาร์ ทู อี ทู เพิ่นว่า สองปีได้กินลูกสั่นนี่ก็ผ่านมาสี่ห้าปีแล้วจ้ะยังบ่เห็นออกดอก ยังบ่เห็นดอกยังบ่เห็นผลผลิตอยู่ <laughs> มักปลูกแต่ว่าพื้นที่บ่มีบ่คือบ้านเฮา อันนี้ก็ ต้นขิงมักกินจ้าใบขิงเอาใส่ซุปหน่อไม้แซ่บๆชะอมเพิ่นว่า ตาสั่งมาว่าชะอมไร้น้ำนะสั่งมา ไร้น้ำจั่งใดล่ะพี่น้องน้ำเต็มเลย เพิ่นว่าไร่น้ำแต่เอามาปลูกเป็นหยังคือน้ำเต็ม อืม กิจกรรมครอบครัวนะจ๊ะ
หากระสอบไม่ใช่ไม่ก็ได้
บ้านก็บ่ได้กลับ
ไม่ได้กระสอบเป็นชื่อ
หลังปีใหม่พุ่นละสิเมียเยี่ยมพ่ออยู่บ้าน
เนี่ย
อันนี้ก็ <laughs> เพาะทุเรียนเนาะซั่น ลองเพาะเบิ่งใส่ตะกร้าทิ้งไว้ ใส่เมล็ดมัน ใบไม้ใบมะม่วงใบอิหยังนี่แหละจ้าเอาสะสมไว้ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอันใดบ่เคยบ่เที่ยเฮาบั้นปลายชีวิตได้กลับบ้าน นี่ก็บ่อปลาที่บ่มีปลาแล้ว อุ้ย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  เราอยากปลูกหยังก็ปลูกบ้านเฮาเนาะจ้ะ อันนี้เห็นไหมอิหยังต้น กระเป๋าเงินนะจ๊ะ เป็นดอก ต้นกระเป๋าเงิน อันนี้ ต้น หวานนกขุมเพิ่นว่าคุ้มครองเวลาเฮาสิออกบ้านออกช่องเนาะจ้ะ เฮาสิออกจากบ้านเพิ่นว่าให้ตบตรงกระถางมัน ว่าคุ้มครองซั่น อันนี้ก็เป็นคำโบราณที่พ่อแม่บอกมา และอันนี้ก็ต้นอิหยังต้นนาคราช ไปขอมาแต่วัดจ้า เอามาปลูก ตั้งแต่ต้นเดียว อันนี้ตั้งแต่กิ่งเดียวเนี่ย เพิ่นว่าปลูกแล้วมันจะเป็นขึ้นนิ้วมือเฮาเนี่ยเพิ่นว่า
ขอล้างบ่อปลาก่อนนะ เดี๋ยวหนูขอล้างบ่อปลาก่อนแป๊บเดียว
งามอยู่เด้อจ้ะปลูก งามจ้า อันนี้ก็มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าอิหยังเพิ่นว่า ต้นไอ้ พญาจงอางบ่นก เนี่ย เขาเจ้าเอามาฝากจ้ะแต่ใต้ แต่นครศรีธรรมราช ออกดอกดีดีแล้วจ้ะเด้อเนี่ย แต่บ่รู้ว่าคนใดปลูกก็ออกดอกคือกันอยู่บ่หรือว่ามันเป็นที่พันธุ์มันปลูกแล้วมันออกดอก ต้นบ่ใหญ่ดอกจ้ะต้นบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้หยังเลยนี่แค่ต้นเดียวขึ้นแล้วก็เพิ่งเห็นหน่อหน่อเดียวเนี่ยจ้ะนี่ แต่ออกดอกคักพี่น้อง เนี่ย มันก็จะคือจงอางอยู่ดอกจ้าเวลามันออกดอกเนี่ย มันก็จะเป็นคือจังคอ คอมันพึ่งออกมาเลยเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะบ่เคยเห็นคือกันเด้เนี่ย เป็นคือจังที่มันแผ่แม่เบื่อนี่ จ้ะสองดอก แล้วนี่ก็กำลังเกิด ตรงนี้ก็ นี่จ้ะ อันนี้ก็ดอกได้นี่จ้ะดอก เนี่ยกำลังขึ้นนี่ดอก ขึ้นดีค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็บอกว่าอีหยัง ถ้าไผหูก็ได้แต่บ่หูคือกันเนาะจ้ะว่า ไอ้ ซื้อหัวมาตั้งแต่ ได้เป็นปีแล้วล่ะจ้ะเนี่ยได้มาหัวเดียว เพิ่นบอกว่าถ้าออกดอกแล้วจะมีโชคมีลาภว่าซั่น เพิ่นว่าอิหยัง ต้น ต้นอิหยังพันล้านพุ่นนะ <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนที่มักต้นไม้แต่บ่มี แต่บ่มีพื้นที่ปลูกดอกจ้า แต่ว่ามันก็ปลูกใส่กระถางนี่แหละหน้าบ้านเฮานี่แหละ นี่แฟนเพิ่นก็มักปลูกคักนี่ บอนไซมะขามอิหยังเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ เพิ่นก็มักเฮ็ดมักหยังจ้ะโอ้ยเป็นเหง้าเป็นโคนของเพิ่น เพิ่นมักเฮ็ด อันนี้ก็กวักมรกตเพิ่นว่า ปลูกไว้หน้าบ้านนะ ดี เห็นอยู่ในอันในคลิปในอิหยังเขาเจ้าว่า ถ้านับใบได้แบบ สิบเก้าใบ ต่อกิ่งมันน่าจะเป็นต่อก้านมันน่ะ ได้สิบเก้าใบยี่สิบเอ็ดใบยี่สิบห้าใบเพิ่นบอกว่าให้ปลูกฝ้ายแดงโบแดงนะเพิ่นสิว่าสิมีโชคมีลาภเรือนซาน อิหยังเรือนเฮาก็ดีอิหยังเป็นมงคลแก่บ้านเฮาจ้ะ ในครอบครัวของเฮา เฮ็ดตามเพิ่นที่เว้าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพ่อบ้านนี่ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ขนกิ่งไม้อิหยังไปทิ้งก็ได้จ้าเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ